เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับผม วันนี้หมีจะมาบอก trick ง่ายๆครับ อันนี้คือส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่รู้ไม่เป็นไรครับ ก็ trick สำหรับการลงดันนะครับ วิธีที่ทำให้ปลอกทองหรือว่าของทองเนี่ย drop ง่ายๆนะ อันนี้สำหรับบางคนที่เขาไม่รู้นะครับ อันนี้คือของหมีอะ ตอนแรกหมีไปลงเมื่อวานเว้ยหมีไม่ drop เลย พอมาวันนี้หมีลองกดอะปรากฏว่ามัน drop ตาเดียว drop เลยครับ drop แบบง่ายมากเดี๋ยวหมีแปะให้ดูครับ แล้วออฟก็ drop อันแรกก็ออฟดีนะอันนี้หมีจะบอก trick นิดนึงคือของม่วงของทองอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องไป fix ของม่วงมากนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาให้สุดอ่ะเพื่อนๆรอไปหาของทองครับ หาของทองให้ตรงสายเราอย่างเช่นเดี๋ยวหมีจะไปเล่นทีมน้ำแข็งเห็นบ้างหมีก็จะมาทำเหมือนบ้างอันนี้โจมตีน้ำแข็ง300คือผ่านมากโคตรผ่าน เดี๋ยวหมีจะไปหาออฟทองทั้งตัวเลย แล้วก็เอาไปน้ำแข็งหมดเลยว่าเดี๋ยวหมีจะไปเล่น fix แล้วก็รอซากิในอนาคตนะครับที่หมีเคยทำคลิปเนาะเอาเป็นว่าออฟม่วงมีคนถามหมีเฮ้ยมันต้อง fix อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าคือออฟม่วงเพื่อนๆปล่อยผ่านได้เลยครับ เราใส่แค่เพื่อจะไปใส่เปลี่ยนของทองนะ เพราะนั้นยังไง late game เราต้องมาเน้นของทองอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวให้เราไปหา ออฟอะที่เราใส่เล่นเป็นธาตุของเราโดยตรงอะอย่างเช่นบางคนเล่นธาตุน้ำก็ควรจะเป็นโจมตีน้ำแข็งเนี่ยทุกออฟบางคนเล่นธาตุไฟก็โจมตีธาตุไฟหมดเลยบางคนโจมตีกายภาพโจมตีกายภาพไม่ใช่โจมตีธรรมดานะมันคือไทยโจมตีกายภาพ อย่างน้องเดี๋ยวมีให้ดูนะครับ กายภาพตอนนี้มันจะมีแค่นี้ครับของชิโร่เนาะ เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นอักษรดาบเลยอะ เดี๋ยวรอคาวเดียมาคาวเดียมันจะเป็นตัวหลักเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มานะ ก็เลยชิโร่ก็เลยยัง <laughs> หน้าที่ยังไม่ค่อยเต็มสูบเท่าไหร่แต่ว่าชิโร่เนี่ยเลื่อน3ไปโหดมากฮะจริงๆ ก็อันนี้นะครับคือการลงดันมีขอแนะนำตั๋วครับ คือบางคนอาจจะไม่รู้งานนี้เลยมาแนะนำ trick ให้ง่ายๆเนาะ อันที่ว่าก็คือชิปเสบียงร่วม บางคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่นี้มีก็เลยขอแนะนำเห็นป่ะพอเรากดไป ใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมี buff อยู่ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น buff รูปกล่อง3แล้วพอ buff รูปกล่อง3เนี่ยเราไปเปิดดันเนี่ยดันมันจะมีทั้งหมดเนี่ย3รอบ พอเราเปิดรอบนึงอ่ะ มันจะลดไปเรื่อยๆจาก3 buff กล่องมันจะเขียนข้างล่างอ่ะจาก3เหลือ2แล้วก็2เหลือ1แล้วก็0ก็คือใบหนึ่งอ่ะเราเปิดกล่องครบรอบดันเลยครับครบพอดีเลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับก็คือมาแค่บอกเทคนิคให้เพื่อนๆเฉยๆเพราะว่าหมีไปลองมาปรากฏว่ามัน drop ง่ายมากเลยอ่ะ คือพอกดจากกดเมื่อวานไม่กดเลยนะเว้ยเมื่อวานไม่ drop เลยแต่วันนี้กดอ่ะกดแค่รอบนึงคือ drop เลยครับปล่องทองเนาะก็เพื่ออาจจะช่วย trick เพื่อนๆทำให้ได้ของทองเพิ่มขึ้นนะครับ ถามว่าเดี๋ยวมีคนถามว่าต่างไหมต่างมากนี่หมีลองแล้วเพราะนั้นสำหรับบางคนไม่รู้ก็ให้กดครับแล้วมันจะ drop ง่ายมากของทองเนาะคิดว่า 4-5 ตากดเนี่ยมันต้องมี drop สักอันนึงอะเนาะดีกว่าเราไม่กดครับเนาะ ก็เพื่อนๆลงดันก็อย่าลืมใช้ชีตส่วนรวมด้วยนะครับวิธีหาเห็นไหมครับรางวัลกิจกรรมรายสัปดาห์ซึ่งอันนี้ทุกคนต้องทำสัปดาห์อยู่แล้วมันต้องครบอยู่แล้วนะครับเห็นปะ มันจะมีของรางวัลให้อยู่แล้วครับข้างบนเนาะเราก็พยายามทำให้หมดแค่นี้เองครับ สำหรับไกด์นี้ก็จบแล้วครับไม่มีอะไรมากมายเลยไกด์นี้คือมันเป็น trick เล็กๆอะบางคนอาจจะไม่รู้กันรู้แค่นั้นเองครับหมีก็เลยมาแนะนำนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ของทองด้วยเพราะว่าที่หมีลองมันต่างมากจริงนะเว้ยคนใช้กับคนไม่ใช้เนี่ย โดยวันนี้สำหรับคนที่ไม่มีปลอกแขนก็อย่าลืมมากดด้วยนะครับแล้วก็อัพดาว CS เยอะๆมันก็จะได้บวกเยอะเห็นปะแต่ละดันมันก็ของมันก็จะต่างกันอันนี้ก็จะเป็นเกาะไหล่ อันนี้ก็จะเป็นเท้านะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงกุ้งเกง อันนี้ก็จะเป็นปลอกเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับที่เพื่อนๆไม่มีปลอกแขนก็อย่าลืมมาลงด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดคูณด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆกดคูณก่อนเข้าดันด้วยนะครับ แค่นั้นเองครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ drop ของทองใส่ตัวเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาคัดของทองทีเดียวครับใน option ที่เราใส่ยาวนะอันนี้ของม่วงเราได้ออฟอะไรไปเราก็ใส่ไปก่อนครับอย่าไปซีเรียสนะแต่เราไปเน้นๆคือของออฟทองครับแค่นั้นเองครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ ไกด์หาของทองในดันง่ายๆแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็น trick ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยที่ยังไม่รู้เรื่องชิปมันมีกดคูณด้วยนะ แล้วมีเอาใจช่วยทุกคนให้ drop ของทองเยอะๆนะครับ แล้วอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Tower of Fantasy ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกหมีได้นะครับหมียินดีจัดทำให้นะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานหมีด้วยนะครับแล้วเจอกันนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีจะมีผลงานอัปเดตเกมมือถือทุกเกมนะครับตอนนี้มีเกมใหม่หมีเล่นหมดอะเนาะ อีกไม่นานเนี่ยถ้าเกิดมีเกมอัพมาสัก 4-5 เกมเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าช่องหมีจะลงหมดเลย4เกม5เกมก็เล่นไปเรื่อยๆครับนะ แล้วเจอกันนะครับ